เอ้า นุ่นเหรอ
อ้าวชมพู่มาทำอะไร
พอดีว่าผู้จัดการบริษัทนี้โทรมาให้ไปสัมภาษณ์งานน่ะ นุ่นทำงานอยู่บริษัทนี้เหรอ
ใช่เราทำงานที่บริษัทนี้
จบตั้งปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับ2แต่ทำงานได้แค่นี้เหรอ
เชิญคุณยานิสาเข้าไปสัมภาษณ์ค่ะ
นี่นุ่น เธอเข้ามาในห้องนี้ทำไม
นี่เธอ เธอจะมาพูดกับคุณนุ่นแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมล่ะคะ
ก็จริงๆ แล้วฉันเป็นประธานบริษัทนี้ไงล่ะ ฉันจะบอกเธอไว้นะ หนังสือพิมพ์เสียงไทบ้านฉบับที่ 17 กำลังจะกลับมาเร็วๆนี้ อย่าลืมติดตามได้ที่เพจ Facebook หนังสือพิมพ์เสียงไทบ้าน ช่อง YouTube LMC Content Creator TikTok ม่วนกันกับเสียงไทบ้าน และ www ด้านล่างนี้